สวัสดีคุณผู้ชม siamboots ครับ ผมแกน siamboots และอยู่กับผมตรงนี้นี่คือรองเท้าฟุตบอลสาย speed รุ่นท็อปจาก adidas ทั้ง 2 รุ่น 2 เจเนอเรชันนะครับ นี่คือ adidas X Speedflow.1 รองเท้าฟุตบอลที่เพิ่งเปิดตัวออกมาทำตลาดเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วต้องถือว่าสร้างกระแสความ fever ไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับ นอกจากในไทยแล้วเนี่ยสื่อต่างประเทศเองก็ทำข่าวการเปิดตัวของรองเท้ารุ่นนี้กันทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ XGhosted.1 เนี่ยต้องถือว่าเป็นรุ่นพี่นะที่ว่าทำตลาดมาก่อน 1 ปีนะครับ ก็ถือว่าหมดอายุการตลาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับ X Speed 4.1 นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มา review เกี่ยวกับประสิทธิภาพการใช้งานนะครับของรองเท้ารุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าว่าแตกต่างกันยังไง แต่ว่าผมจะเจาะลึกข้อมูลนะครับว่า Adidas พัฒนา X Speed 4 ให้มีความแตกต่างจาก X Ghosted ยังไงนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นฝาแฝดกันเพราะว่าทำตลาดคู่กัน 2 ปีนะครับซึ่งเหมือนเป็นการ minor change แต่ต้องยอมรับเลยว่า Adidas ได้พัฒนาแล้วก็อัปเกรดรองเท้านะครับจาก XGhosted มาเป็น X Speed 4 หลายจุดเหมือนกันที่น่าสนใจนะครับ วันนี้จะพูดถึงในเรื่องของข้อมูลทางกายภาพทางเทคนิคเท่านั้นนะครับไปเจาะลึกกันว่ารองเท้าคู่นี้แตกต่างกันยังไง เรามาเริ่มกันที่ XGhosted.1 คู่นี้กันก่อนนะครับ XGhosted เนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นที่ทำตลาดในปี 2020 นะครับ เป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่จาก X19 มาเป็น XGhosted นะครับ ครั้งนี้เนี่ย Adidas Present ว่าเขามีวัสดุชนิดใหม่ที่มาทำเป็น upper ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Fluoroskin นะครับ ลักษณะของ Fluoroskin คือเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ทั้งชิ้นนะครับ ไม่ใช่วัสดุผ้าถักหรือ Primeknit เหมือนกับ Predator 20 ที่ทำตลาดคู่กันณเวลานั้นนะครับ จุดเด่นคือ upper เนี่ยมีความบางจนแสงสามารถทะลุผ่านได้นะ ถ้าจากกล้องเนี่ยจะสามารถสังเกตเห็นว่า สามารถเห็น detail ด้านในเหมือนกันนะครับ อันนี้โดยเฉพาะรุ่นจุดหนึ่งรุ่นท็อปคู่นี้นะครับ หรือแม้แต่รุ่นสูงสุดที่เป็นรุ่นไร้เชือกรุ่น plus ก็จะบางกว่านี้อีกนะครับ นอกจากความบางของ upper แล้วเนี่ย upper ยังสามารถให้ความกระชับกับรูปเท้าของผู้เล่นได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือจุดเด่นที่ Adidas Present ออกมาให้กับ XGhosted ณ ตอนนั้นนะครับ นอกจาก upper แล้วเนี่ย อีกหนึ่ง detail ที่ Adidas ยกชุดใหม่ทั้งหมดก็คือชุดพื้น Speed Frame นะครับ โดยปกติเนี่ยรองเท้าสาย speed ของ Adidas ในซีรีส์ X หรือแม้แต่ Adizero เมื่อครั้งก่อนเนี่ย Adidas จะตั้งชื่อชุดพื้นของตัวเองว่า Speed Frame นะครับ เป็นชื่อปกติ แต่เป็น Speed Frame เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่เวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3 ก็ได้รับการพัฒนาปรับปรุงกันมานะครับ แต่ว่าชุดพื้นของ XGhosted เนี่ยนอกจาก Speed Frame แล้วนะครับ ซึ่งเป็นชุดพื้นที่ทำจากวัสดุพลาสติกที่มีความบางและเบา แล้วก็ทนทานแล้วเนี่ย Adidas ยังเพิ่มนะครับนี่ครับ ชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปที่บริเวณฝ่าเท้านะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็น technology Carbitex นะครับทำให้ชุดพื้นของ XGhosted ทั้งชิ้นเนี่ยเรียกรวมๆกันว่า Speed Frame Carbitex การเพิ่มวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปตรงนี้เนี่ยจะทำให้ Adidas สามารถรีดน้ำหนักชุดพื้นลงได้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเด่นของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คือ มีความแข็งนะครับ แล้วก็สามารถส่งแรงดีดกลับได้ดีนะครับ เมื่ออยู่ตรงฝ่าเท้าทำให้ผู้เล่นสามารถ sprint ออกตัวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คือเป็นวัสดุที่แข็งแต่เปราะ นะครับ นั่นหมายความว่า Adidas ไม่สามารถเอาวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นมาเป็นชุดพื้นได้นะครับ เนื่องจากว่าการวิ่งนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเกิดแรงที่เป็นลักษณะเป็น cycle เกิดขึ้นที่ชุดพื้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจุดอ่อนของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยจะแข็งแต่เปราะ ดังนั้นถ้าเกิดมันผ่านการใช้งานในลักษณะที่ต้องวิ่งซ้ำๆนะครับ เป็นลักษณะเป็น loop เกิดขึ้น วัสดุเองจะเกิด ความล้าแล้วก็จะแตกจะหักได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคาร์บอนไฟเบอร์ถึง เป็นชิ้นส่วนที่สอดแทรกอยู่ด้านในแค่ตรงกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นชุดพื้นทั้งชิ้น นะครับ ดังนั้นการที่เอาคาร์บอนไฟเบอร์มาอยู่บนกรอบของวัสดุชิ้นหลักที่เป็นวัสดุพลาสติก TPU มันจะทำให้อายุการใช้งานของคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากนักในการใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งชุดพื้นชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าสื่อต่างประเทศหลาย ๆ ที่นะครับที่ทำการ review ทดสอบการใช้งานเชิงลึกของรองเท้าซีรีส์ XGhosted เนี่ย ต่างให้คำชมกับชุดพื้นชุดนี้เป็นอย่างมากนะครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Adidas ประสบความสำเร็จนะครับในการพัฒนาชุดพื้นของรองเท้าฟุตบอลสาย speed ของตัวเองนี่เองนะครับ เอาละครับทีนี้มาอยู่ที่พระเอกของเรากันบ้างนี่คือ X Speed 4.1 รองเท้ารุ่นท็อปสาย speed รุ่นใหม่นะครับ ที่ทำตลาดณตอนนี้ ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Adidas เนี่ยจะทำการ เปลี่ยนรุ่นรองเท้าใหม่หมดเนี่ย2 ปี 1 ครั้งนะครับ หรือเรียกว่าเป็น model change หรือเป็น major change ก็แล้วแต่นะครับ การที่ XGhosted เปลี่ยนเป็น X Speed 4 เนี่ยเป็นเพียงแค่ minor change เท่านั้นนะครับ เพราะยังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว 1 ปีเท่านั้นจากปี 2020 ถึงปี 2021 แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้ Adidas เปลี่ยนในจุดสำคัญ จุดที่เคยเป็นจุดอ่อนของ XGhosted ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ จุดที่เคยเป็นจุดเด่นของ XGhosted ก็ยังอยู่ เริ่มแรกนะครับที่เห็นกันได้ชัดเจนเลยคือ upper ใหม่ทั้งหมดนะครับ Adidas ไม่ได้ใช้วัสดุ fluoroskin ถึงแม้ว่าจะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ที่มีความบางก็จริงนะครับ และให้ความกระชับรูปเท้าได้ดีก็จริง แต่ว่า มันแข็งไปหน่อย ทำ Adidas เปลี่ยนเอาวัสดุชนิดใหม่ที่เรียกว่า Engineer Lightweight Primeknit มีชื่อ Primeknit เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Primeknit ถ้าพูดถึงชื่อหลายคนน่าจะรู้ดีว่าเป็นลักษณะของวัสดุที่เป็นผ้าถักนะครับ ผมเรียกว่าเป็นผ้ายืดแล้วกัน เป็นผ้ายืดชนิดหนึ่งของ Adidas นะครับ ดีไซน์ออกมาไร้รอยต่อ นะครับ แล้วก็สัมผัสแล้วรู้ทันทีว่ามีความบางนะครับ สังเกตได้ว่ามีความบางแล้วก็ที่สำคัญคือ สัมผัสของ upper นิ่มขึ้น ต้องบอกว่านิ่มขึ้นนะครับ สัมผัสเรารู้สึกได้เลยนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มนะครับ ไม่ได้นุ่มเหมือน feeling ของวัสดุหนังแท้ไม่ใช่นะครับ แต่รู้ได้ว่ามีความนิ่มและบางที่สำคัญคือเบาและโปร่งด้วยนะครับ นี่เป็น upper ที่ ได้รับการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาใหม่ นะครับ นอกจากส่วน upper แล้วนะครับ อีกหนึ่งข้อแตกต่างคือส่วนของลิ้นรองเท้า ส่วนของลิ้นรองเท้าของ X Speed 4 นะครับ จะเห็นว่าเป็นผ้ายืดพายนิดนั่นแหละ แต่ว่าจะไม่ได้ถูกเคลือบผิวเอาไว้นะทำให้ตัว ลิ้นรองเท้าช่วงนี้เนี่ยมันสามารถยืดขยายออกในแนวกว้างได้เยอะขึ้น นะครับ การสวมใส่ทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เชื่อว่าการที่มันยืดขยายได้มากขึ้นเนี่ยจะทำให้การสวมใส่บริเวณหลังเท้าเนี่ย มีความสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ลองเปรียบเทียบกับตัว X Ghosted นะครับ จะเห็นว่า ช่วงหลังเท้าลิ้นรองเท้าเนี่ย เนื้อผ้าจะมีความหนากว่า แล้วก็ ดึงออกนะครับยืดขยายออกในแนวกว้างได้น้อยกว่านะครับ นอกจากตัวลิ้นรองเท้าแล้วอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่ผม ยอมรับว่า X Speed 4 ดีกว่า X Ghosted เลย โดยไม่ต้องลองสวมใส่ก็คือ ช่วงนะครับ ขอบ ของข้อเท้า ผมเอา XGhosted มาให้ดูก่อนนะครับ จะเห็นว่าช่วงขอบของ XGhosted เนี่ย นะครับ จะมีการ finish ผิวรอบๆนะครับ ด้วยชิ้นส่วนที่ มีลักษณะเป็นพลาสติกแข็ง สัมผัสคือเป็นหนังสังเคราะห์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าพูดง่ายๆคือจะมี feeling เหมือนเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็มีขอบที่อาจจะมีความคมด้วยนะครับ ดังนั้นการสวมใส่ช่วงบริเวณข้อเท้าเนี่ย จะรู้สึก ไม่ค่อยสบายข้อเท้าเท่าไหร่ แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมากดมาทับให้รู้สึกติดขัด นะครับในการลงเล่นด้วยรองเท้าคู่นี้ ในขณะที่ X Speed 4 นะครับ ลิ้นรองเท้าจะยาวขึ้นมาก็จริงนะครับ แต่ว่า detail ทั้งหมดของ รอบข้อเท้าช่วงนี้เนี่ย จะเป็น ผ้ายืดเปลือยๆเลยนะครับ จะไม่มีการมา finish ผิว finish ขอบด้วยวัสดุสังเคราะห์ที่ทำให้เกิดความแข็งแต่อย่างใดนะครับ เห็นว่า ส่วนของข้อเท้าของ X Speed 4 สามารถยืดขยายออกได้เต็มที่นะครับ ต่อมานะครับ นอกเหนือจากตัว Upper ที่ Adidas เปลี่ยนใหม่ให้กับ X Speed 4 แล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่ง technology ที่ Adidas เพิ่มเข้ามาในตัว Upper นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น Engineer Agility Frame นะครับ ที่เห็นดีไซน์โครงสร้างใสๆอยู่ตรงนี้ด้านในตัวรองเท้าเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการใส่กราฟิก หรือดีไซน์ให้มันดูเก๋ไก๋เท่านั้นนะครับ โดยหน้าที่หลักของเจ้า Agility Frame ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่เป็นวัสดุโครงสร้างให้กับวัสดุ Upper Primeknit ทำให้ตัว Upper ของ X Speed 4 คู่นี้เนี่ยมีโครงสร้างในการสร้างความกระชับกับรูปเท้าของผู้เล่นได้ดีขึ้นกว่าปกติ นอกเหนือจากตัว Upper แล้วนะครับ ก็ยังมี detail อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าต้องสังเกตให้ดี แล้วก็ต้องดูข้อมูลจริงๆถึงรู้ว่า Adidas X Speed 4 นั้นแตกต่างจาก X Ghosted .1 นิดนึงนะครับ ก็คือบริเวณส่วน support บริเวณส้นเท้า แล้วก็ เอ็นร้อยหวายด้านในนะครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นเคยแล้วแหละว่า Adidas Series X นะครับตั้งแต่ X19 แล้วก็มา X Ghosted บริเวณส้นเท้านะครับจะมีการดีไซน์ให้มีลักษณะเป็นชิ้นส่วนบุนุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเวลาส้นเท้าของผู้เล่นสวมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเข้ากับร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ การที่มีวัสดุบุนุ่มตรงนี้เนี่ยมันช่วยจับ support ให้ส้นเท้าของผู้เล่นเนี่ยกับตัวส้นเท้าของตัวรองเท้าเองเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้วยกันตลอดทุกการเคลื่อนไหวนะครับ ใน X Speed 4 เนี่ย Adidas จะมีการปรับดีไซน์นิดนึงนะครับ บริเวณช่วงที่เป็น บุนุ่มตรงนี้นะครับ จะเล็กลง นะครับ Adidas บอกว่าตัวนี้พัฒนาเพื่อ ให้ตอบสนองและสร้างความกระชับกับส้นเท้าของผู้เล่นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า โครงสร้าง ที่นูนขึ้นมานี้เล็กลงเนี่ยจะทำให้ส้นเท้าของผู้เล่นเนี่ยสามารถกระชับเข้าไปบริเวณร่องตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน X Speed 4 แม้ว่าตัว detail ของ Upper ตัวรองเท้าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Adidas ยังคงเอามาจาก X Ghosted จุดหนึ่งก็คือนี่ครับ ชุดพื้น Speed Frame Carbitex Outsole ชุดพื้นรองเท้าสาย speed ที่ได้รับการยอมรับจากสื่อนอกแล้วว่า มีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่การยึดเกาะนะครับ ด้วยโครงสร้างของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่อยู่ตรงกลาง อย่างที่ผม present ไปตอนที่หยิบตัว X Ghosted จุดหนึ่งมาให้ดูนะครับ ดังนั้น จะตอบโจทย์ได้ว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยยังคงได้ประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ นะครับและทั้งหมดนี้คือข้อแตกต่างระหว่างรองเท้าฟุตบอลสายความเร็วรุ่นท็อปจาก Adidas X Speed 4.1 แล้วก็ X Ghosted 1 นะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ย Adidas เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับ ปกติรองเท้าฟุตบอล Minor Change บางรุ่นบางซีรีส์เนี่ยจะปรับแค่แต่งหน้าทาปากเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยนะครับ แต่ครั้งนี้ Adidas พัฒนาแล้วก็เปลี่ยน วัสดุ upper ทั้งชิ้นเลยนะครับ ต้องบอกว่าถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเวลาใช้งานจริงในสนามเนี่ย X Speed 4.1 จะดีขึ้นกว่า X Ghosted 1 มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่คุ้นเคยกับการใช้งานรองเท้าฟุตบอล X Ghosted 1 มาแล้วเนี่ย ประทับใจตรงไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ หรือว่ามีข้อตำหนิติตรงไหนก็สามารถลงคอมเมนต์พูดคุยกับเราไว้ได้เลยนะครับ ผมจะเอาคอมเมนต์นี้มาอ่านมาตอบกันนะครับ แสดงความเห็นกันได้ในด้านล่างนี้นะครับ สำหรับการ review ประสิทธิภาพการใช้งานของ Adidas X Speed 4.1 คู่นี้เนี่ย เดี๋ยวมีคลิปตามมาแน่นอนนะครับ หลังจากที่ผมจะได้ไปใช้รองเท้ารุ่นนี้เต็มๆบนพื้นสนามนะครับ จากการทดสอบปกติของผมนะ แล้วก็จะมา review วิพากษ์วิจารณ์ข้อดีข้อเสียของรองเท้ารุ่นนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ทำผลงานออกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปพร้อมกับ Adidas X Speed 4.1 และ X Ghosted 1 เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ